สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาส่งงานที่หมู่บ้านมันธนาเล็กแถวสุขาภิบาล 5 นะครับผมชุดนี้ต้องบอกเลยว่าสุดคุ้มมากเพราะว่ามีครบเซ็ตพร้อมใช้งานได้หลากหลายรูปแบบได้เลย พามาดูตรงจุดแรกเลยนะฮะจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นตะแกรงตู้สูงนะฮะขนาด 20 เซนนะฮะก็คือตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ว่าเราสามารถใส่ของได้นะฮะชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นวัสดุที่แบบว่ากันน้ำกันปลวกอีกแล้วนะครับก็คือเริ่มจากโครงตู้ด้านล่างจะเป็นโครง Cement-board กันน้ำและกันปลวกนะครับตัดปัญหาเรื่องที่ว่าครัวจะบวมไหมปลวกจะกินไหมไปได้เลยส่วนหน้าบานก็จะเป็นหน้าบาน HMR พ่นสี high gloss นะครับส่วน top ตรงนี้ก็จะเป็น top หินแกรนิตแต่ความพิเศษของมันคือมันจะเป็นหินแกรนิตชนิดดำเกล็ดทองนะฮะก็จะมีความระยิบระยับเพิ่มมิติชุดครัวของเราด้วยในส่วนของหน้าบานตรงนี้สไตล์ก็จะเป็น Two tone ครับสีข้างล่างสีขาวตัดด้วยข้างบนสีดำนะฮะก็จะทำให้ชุดครัวเราเนี่ยลงตัวมากขึ้นนะครับผมตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันจะเป็นลิ้นชักนะครับลิ้นชักตรงนี้ต้องบอกว่าเก็บของได้เต็มความจุเลยถัดลงมาก็จะเป็นลิ้นชักชั้นที่2ตรงส่วนนี้ก็จะวางของวางแก้ววางอะไรได้เต็มพื้นที่ได้เลยนะครับแล้วก็ด้วยระบบราง Soft close ทำให้การใช้งานเนี่ยราบรื่นมากขึ้นถัดลงมาสุดท้ายเลยตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันตะแกรง ที่จะเป็นตะแกรงใส่ของนะฮะส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นชุดลิ้นชักชุดเล็กเรามีทั้งชุดใหญ่และมีชุดเล็กด้วยส่วนถัดมาก็จะเป็นจุดใต้ซิงค์ครับผมตรงนี้เรามีในเรื่องของตัวหน้าบานที่สามารถระบายความชื้นได้ด้วยนะฮะถัดมาเลยก็จะเป็นฟังก์ชันตะแกรงอีกหนึ่งชุดที่ได้รับความนิยมมากเลยณตอนนี้นะฮะก็จะเป็นตะแกรงชุดตะแกรงตรงนี้ เป็นตะแกรงอเนกประสงค์นะฮะตัวนี้เราเรียกว่าตะแกรงอเนกประสงค์สามารถเก็บของเก็บอะไรได้มากมายก็จะมีชั้นล่างด้วยนะครับผมส่วนชุดนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดที่เอาไว้เรียกว่าทำอาหารโดยตรงได้เลยนะฮะชุดนี้ก็จะเป็นชุดเตาอบชุดเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันนะครับส่วนฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันตะแกรงอีกชุดหนึ่งตรงนี้ก็จะใส่ชุดขวดซอสชุดเครื่องปรุงอะไรได้ปกติการใช้งานก็เป็นราง soft close เช่นเดิมนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถังแก๊สครับจุดถังแก๊สตรงนี้ ถังแก๊สเราสามารถ เลื่อนออกมาได้นะ เลื่อนได้ง่ายมากครับผมแล้วก็ดันเข้าไป ส่วนถัดมาตรงนี้เรียกได้ว่าพอเราทำอาหารแล้วใช่ไหมครับบางท่านก็คือ เรานั่งทานตรงนี้ได้เลยชุดนี้จะเป็นชุด island ชุด island ของเราเนี่ยก็คือเราดีไซน์ด้วยการที่ว่าเราสามารถนั่งทานข้าวได้นะฮะสังเกตดูว่าก็จะมีเว้าให้เรานะครับผมนั่งทานข้าวได้ในกรณีที่ว่าแบบว่าพอเราทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีแบบนั่งทานข้าวตรงนี้ได้นอกจากนั้นก็จะมีแบบ ชั้นเก็บของตรงนี้ด้วยเราไม่ทำให้พื้นที่เสียเปล่านะฮะก็คือตรงส่วนนี้เราก็จะสามารถเก็บของได้นะฮะ แล้วก็เซตนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นเซตที่ สวยงามมากแล้วก็เป็นเซตที่ลงตัวมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการใช้งานไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เก็บของนะครับที่หลายๆท่านเนี่ยกังวลว่าแบบเรากลัวเก็บของไม่พอแต่ชุดนี้จัดเต็มครบเซตแน่นอนครับผมรับรองได้ว่าตอบโจทย์ท่านแน่นอนครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อมาทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับ